ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวิดีโอ YouTube นะคะของอาจารย์แรมนะคะ ประทับใจมากนะคะ ได้เห็นพี่ๆน้องๆหลายคนได้รับการหนุนใจได้รับกำลังใจในการที่เห็นอาจารย์อ่ะได้รับใช้ตั้งแต่เราเองอ่ะยังยังยังเล็กๆ แล้วเราก็ประทับใจในอาจารย์แรมมากทำให้เราอ่ะ กล้าที่จะรับใช้ต่อไป แล้วก็พร้อมที่จะรับใช้ต่อไป และยืนยันที่จะรับใช้ต่อไปค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็ชอบมากได้พบกับอาจารย์จันแรมตั้งแต่เข้ามาในโบสถ์นี้แรกๆเลยสิบกว่าปีแล้วโอ้อาจารย์เป็นครูที่มีแต่ให้อย่างเดียวอะครับคือไม่ได้หวังผลตอบแทนจากลูกศิษย์เลยแล้วก็ยังช่วยแนะนำให้ข้อคิดดีๆโดยผ่าน การทำงานที่เราได้พบเห็นในทุกอาทิตย์นะฮะที่โบสถ์และที่ข้างนอกด้วยอาจารย์อุทิศตนให้กับโบสถ์วัฒนาแล้วก็คริสเตียนมาตลอดนะครับก็เห็นแล้วก็ประทับใจโดยเฉพาะสารคดีอันนี้ดูแล้วก็จะทำให้รู้จักอาจารย์ป้าแรมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรา อืมศรัทธาในตัวแกอยากที่จะแบบว่า รับใช้ให้ได้แบบแก
Yes, she caught my eye as we
ครับผม
ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของผู้ที่ได้จัดทำวิดีโอ
walked.
ซึ่งในการ present ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาชีพครู เป็นอาชีพที่ต้องเสียสละ เป็นอาชีพที่ต้องทุ่มเท ก็ท่านก็ได้ทำอย่างดีที่สุด หรือแม้แต่ปัจจุบันนี้ที่ท่านเกษียณแล้ว และบางครั้งท่านก็ยังไปช่วยที่โรงเรียน และที่โบสถ์เองทุกวันนี้ท่านก็ยังช่วยอยู่ เมื่อได้มองแล้วได้เห็นแล้วก็สะท้อนถึงตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเราเราได้รับใช้พระเจ้าอย่างไร อาจารย์จันแรมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลัง ผู้จัดทำอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเรา appreciate กับสิ่งที่ท่านทำก็ขอบคุณมากค่ะเมื่อดูแล้วก็รู้สึกน้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลย เลยเลยอยากจะบอกสั้นๆว่าขอบคุณมากสำหรับวิดีโอชุดนี้ค่ะ
ดูแล้วครับดีมากเลยครับ รู้สึกภูมิใจในอาจารย์จันแรมมาก เพราะว่าท่านเนี่ยทุ่มเทให้กับทุกคนที่เป็นคริสเตียนหรือที่ไม่ใช่คริสเตียนเนี่ยทำให้เรามีความที่จะอยากทุ่มเทให้ได้ครึ่งหนึ่งของอาจารย์ก็ยังดีสุดยอดเลยครับ การเรียบเรียงการพูดและภาพนี้ทำให้เราอินเข้าไปทุกขั้นตอนมันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็น step step ของมัน แล้วก็สรุปได้ดีมากเลย ก็ส่งไปในเฟซด้วย ส่งไปในไลน์ด้วย แล้วก็ส่งเพื่อนสนิทในกลุ่มทุกกลุ่มที่มี กลุ่มกลุ่มอะไรมีส่งหมดเลย แล้วทำให้เขารู้ให้เขาเรียนรู้ว่าคนสมัยนี้จะรักตัวเอง แต่ถ้าเราดูวิดีโอชุดเนี้ยเราเราอะทุกคนเนี่ยเขาจะรู้เหมือนเหมือนเหมือนที่พี่เป็นว่าส่งให้เขาเนี่ยเขาจะช่วยสังคมช่วยคนอื่นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วทำให้สังคมเรามีความสุขและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น